สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิมนะ ในช่วงนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะถึงเลเวลบุกเบิก สี่สิบ แล้วนะครับ แน่นอนแหละว่ามันปลดอะไรให้เราเล่นหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลเวลนะครับ การฟาร์ม relic ที่เป็นในส่วนของสีทองนะครับ รวมถึงตัวของ Simulate Universe ต่างๆ World ต่างๆนะครับที่มากกว่าระดับความยากหนึ่งขึ้นไปนะครับ ก็มีของให้เราเล่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะ plan กันไม่ถูกเนาะ แล้วก็อาจจะมีการเล่นผิดพลาดกันได้นะเพราะงั้นในคลิปนี้ก็เลยเอาข้อควรระวังบางข้อมานั่งคุยให้เพื่อนๆฟังละกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องผมไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะอ่ะข้อควรระวังแรกนะครับก็คือบางคนเนี่ยขึ้นเลเวล สี่สิบ แล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าโอเค Simulate Universe สามารถฟาร์มของทองได้แล้ว ตัวของ Cavern of Corruption ก็สามารถฟาร์มของทองได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆคนก็เลยอาจจะรีบมาฟาร์มตัวของ relic เลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำอย่างนี้นะนะครับ เพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าพอเรา เอ อาร์ สี่สิบ ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ปลดล็อกเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของเลเวลแล้วก็ light cone นั่นเองนะครับ ตัวละครของเราจะสามารถปลด cap ได้จากเลเวล ห้าสิบ ขึ้น หกสิบ เนาะนะครับ แล้วก็ตัวของ light cone เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถอัพเลเวลจาก ห้าสิบ ขึ้น หกสิบ ได้เช่นเดียวกัน ซึ่ง สอง อันเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลเวลหรือว่า light cone นะครับสองอันนี้เนี่ยจะให้สิ่งที่เราเรียกกันว่าค่า base status ครับ เราจะได้ base เอ ที เค เราจะได้ base เอช พี เราจะได้ base defense นะครับ ซึ่งไอ้ค่าเหล่านี้นะครับมันจะเข้าไปคำนวณกับค่า defense percent ค่า เอช พี percent แล้วก็ เอ ที เค percent ที่เราได้จากในส่วนของทั้ง relic นะครับ ทั้งตัวของ test แล้วก็อีกทั้งในส่วนของเอ่อ buff ต่างๆ ที่เราได้ ไม่ว่าจะเป็นในการเล่นผ่านตัวของ Simulate Universe หรือว่าผ่านตัวของ Forgotten Hall ก็ตามนะครับ อะไรก็ตามที่มันแจกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไอ้ค่า base เหล่านี้นะครับ มันจะเข้าไปคูณกับพวกนั้น แล้วออกมาเป็น status ให้กับเรา นะครับ นั่นหมายความว่าการอัพเลเวลแล้วก็การอัพ light cone นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดแล้วในเกมนี้นะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปลุยการฟาร์มตัวของ relic กันเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาอัพตัวละครของเราก่อนเนาะนะครับ ให้ตัวละครของเราเนี่ยมีเลเวลที่เพิ่มขึ้นก่อน เพื่อเอาค่า base status ให้มากขึ้นนั่นเอง แต่แน่นอนครับว่าการอัพเลเวล light cone นะครับแล้วก็รวมถึงเลเวลตัวละครเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใช้ทรัพยากรหนักมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร อี เอ็กซ์ พี เอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของบอสเองนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกอัพตัวละครก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงเลเวลบุกเบิกตั้งแต่ สี่สิบ เป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราอัพด้วยกัน แปด ตัวละครด้วยกันเนาะถามว่าทำไมต้องเป็น แปด ตัวละครเหตุผลเป็นเพราะว่าเรื่องนี้เลยครับก็คือในส่วนของ forgetten hall นะครับ forgotten hall เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สอง ห้องนะครับห้องบนกับห้องล่างนะครับซึ่งแต่ละห้องจะใช้ตัวละครทั้งหมด สี่ ตัวในการเล่นด้วยกันนะครับก็แน่นอน สอง ห้องก็เลยรวมเป็น แปด ตัวละคร อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการว่าทำไมเราควรปั้น แปด ตัวละครนั่นเอง เพราะเราจะได้มีตัวละครครบถ้วนในการเล่นทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับไม่ว่าจะเป็นใน forgotten hall ชั้นไหนก็ตามเนาะนะครับ monster แต่ละตัวจะมีการแพ้ทางธาตุที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เราไม่สามารถปั้น แปด ตัวละครเพื่อผ่านแค่ชั้นชั้นเดียวได้ เราต้องปั้นตัวละครให้สามารถผ่านในทุกๆชั้นได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากจะปั้นตัวละคร แปด ตัวแล้วเนี่ยนะครับ การเลือกตัวละคร แปด ตัวนั้นก็สำคัญเช่นเดียวกันว่าเราจะปั้นอะไรดี โดย keyword ก็คือนะครับให้เราเลือกปั้นตัวละครที่ต่างธาตุกันให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่าพยายามปั้นตัวละครที่มีธาตุซ้ำกัน เพราะเราจะไม่สามารถเบรกเกราะ monster ได้ครบถ้วนนั่นเองนะครับ ถ้าเราปั้นแต่ตัวละครธาตุไฟ เราก็จะสามารถเบรกเกราะได้แค่ monster ที่เป็นธาตุไฟนะครับ ถ้าเราปั้นได้แค่ไฟฟ้า มันก็จะเบรกได้แค่ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเราจะเจอกับ monster ได้ไม่หลากหลายนะครับ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าการเบรกเกราะในเกมนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเนาะ มันทำให้เรามี damage ที่มากขึ้น แล้วก็มันก็ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่ monster โดนเบรกเกราะเนี่ยมันจะอยู่นิ่งๆให้เราได้ตีสบายๆเลยนั่นเอง ดังนั้นเพื่อนๆก็พยายามเลือกตัวละครให้มันต่างธาตุกันให้ได้มากที่สุดละกันนะครับอ่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะปั้นใครบ้างนะครับ ก็ส่วนตัวผมผมก็จะแนะนำตามนี้เลยนะครับ ตัวละครแรกคือตัวของ เอ็ม ซี นะครับ เอ็ม ซี เนี่ยดีสุดแล้วในการเลือกที่จะปั้นเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้ทั้งสองธาตุเลยนะครับ ได้ทั้งในส่วนของธาตุกายภาพ แล้วก็ธาตุไฟนะครับ เป็นเป็นตัวละครเดียวที่ปั้นแล้วได้ทั้งสองธาตุเลย อีกตัวหนึ่งคือเซอร์วอลนะครับ เป็นตัวแทนของไฟฟ้าเนาะนะครับ อันต่อมาคือนาตาชานะครับ อันนี้ไม่เป็นตัวแทนของกายภาพนะ แต่ว่าเป็นตัวละครที่เราใช้ในการ heal นะครับเอ่อตัวต่อมาเป็นตัวของแอสตาเป็นตัวตัวแทนของตัวละครธาตุไฟนะครับ อ่าแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวของมาเซเว่นแล้วก็ดันเฮงนะครับ เอาจริงๆเอ่อสี่ตัวละครเนาะ ตัวของเทเบเซอร์ไฟนะครับ ตัวของเซอร์วอลตัวของแอสตาแล้วก็ตัวของดันเฮงเนี่ย อันนี้เป็นตัวแทนของตัวละครตามธาตุนะครับ แต่ว่าในส่วนของนาตาชา แล้วก็ตัวของมาเซเว่นเนี่ย อันนี้เป็นตัวละคร support ที่เราเอามาช่วยในการทำให้ทีมของเราปลอดภัยเนาะนะครับ นาตาชาเป็นตัวละคร heal ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเซเว่นเป็นตัวละครสร้างโล่นะครับ แล้วก็ทั้งสองตัวละครนี้มีความสามารถในการล้าง debuff ด้วยนะครับ เพราะงั้นถ้าสมมติว่าใครมีตัวละคร ห้า ดาว หรือว่าตัวละครตัวอื่นที่สามารถเอามาทดแทนตัวละครเหล่านี้ได้เนี่ย ก็เอามาแทนก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ควรปั้นนาตาชานะครับผม เพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ช่วยในเรื่องของการ heal แล้วก็ล้าง debuff ได้ในเวลาเดียวกันเนาะ แต่ส่วนของตัวมาเซเว่นเนี่ยเอาจริงๆแล้วหลักๆแล้วเนี่ย ที่เราใช้มาเซเว่นกันเนี่ยมันจะเป็นแค่ในเรื่องของการล้าง debuff นะครับ ส่วนเรื่องของโล่เนี่ยมันสามารถสร้างความปลอดภัยได้แค่ทีละตัวเท่านั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในบางทีเนี่ยถ้าเรามีตัวละครที่ดีกว่าเราอาจจะมาแทนมาเซเว่นได้ ผมยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะเลือกปั้นเจอผาดนะครับ เจอผาดเป็นตัวละครที่เราสามารถสร้างโล่แบบหมู่ได้ดีใช่ไหมครับ ก็อาจจะมาแทนตัวของมาเซเว่นนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่ามาเซเว่นมีความสามารถในการล้าง debuff ด้วยนะครับ เพราะงั้นอีกหนึ่งตัวละครที่เราควรปั้นเป็นตัวละครสล็อตที่ เจ็ด หลังจากที่เราปั้นเจอผาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวละครอย่างตัวของโบรเนียนะครับ โบรเนียเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถล้าง debuff ได้ เพราะฉะนั้นตัวของเจอผาดและโบรเนียเนี่ยสองตัวละครนี้จะช่วยทดแทนมาเซเว่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครในรูปแบบที่อัปเกรดด้วย เพราะว่าเราเจอผาดสร้างเป็นเป็นหมู่ได้ใช่ปะแล้วก็ตัวของโบรเนียเองก็สามารถ buff เพื่อนร่วมทีมแล้วก็เร่ง turn ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ปั้นประมาณนี้นะครับผม ส่วนสล็อตที่ เจ็ด ที่ แปด เนี่ยก็อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไป เมื่อกี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะนะครับสำหรับคนที่เอาจะเอาเจอผาดมาแทนตัวมาเซเว่นผมก็แนะนำว่าเราควรปั้นโบเนียขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับอ่าหรือว่าเออบางคนอาจจะไม่เอาเจอผาดมาแทนตัวของมาเซเว่นอาจจะเลือกตัวของไบลูมาช่วยในการแทนมาเซเว่นเช่นกัน ก็คือมีฮิวสองห้องใช่ไหมเอาไบลูไปฮิวห้องบนเอานาชาฮิวห้องล่างอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับก็อาจจะเล่นในลักษณะแบบนั้นแทนก็ได้นะครับแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะไบลูไม่มีล้าง debuff เพราะงั้นอีกหนึ่งตัวละครที่เราควรปั้นในสล็อตที่ เจ็ด ก็อาจจะเป็นตัวของโบรเนียถ้าทุกคนมี นะครับส่วนตัวละครที่แปดเนี่ยก็แล้วแต่เราเนาะว่าเราอยากจะปั้นตัวละครแบบไหนขึ้นเข้ามาในทีมนะครับบางคนก็ส่วนตัวผมนะครับผมก็เอาตัวละครห้าดาวที่ผมชอบมาปั้นเพิ่มเติมเช่นตัวของ Seele หรือว่าตัวของเวลเป็นต้นอะไรแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าหกตัวละครที่ผมให้ทุกคนปั้นเนี่ยนะครับมันค่อนข้างครบเครื่องของมันอยู่แล้วนะครับสล็อตที่เจ็ดสล็อตที่แปดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกปั้นตามที่ตัวเองอยากได้เลยอ่าเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของการใช้ของบอสเนาะนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าของบอสรายสัปดาห์เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดในการที่เราจะสามารถฟาร์มได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเลือกฟาร์มของบอสประจำสัปดาห์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันเนาะซึ่งเราจะเลือกฟาร์มตัวไหนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครที่เราปั้นเนี่ยมีใครบ้างนะครับแต่ในบรรดาตัวละครทุกตัวเนาะมันจะมีอยู่บางตัวละครที่ส่วนตัวผมผมค่อนข้างแนะนำว่าให้เราให้ priority หรือว่าให้ความสำคัญกับตัวละครเหล่านี้ก่อนนะครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายแล้วก็เล่นสบายมากกว่านะครับซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สองถึงสาม ตัวละครด้วยกันนะครับอ่ะตัวละครแรกนะครับก็คือตัวของนาตาชาเนาะนะครับใครที่ยังไม่ได้อัพสกิลนี้ก็อย่าลืมรีบไปอัพด้วยนะครับก็คือในส่วนของสกิลนี้นะครับสกิลที่ชื่อว่า Soothe นะครับสกิลนี้ช่วยทำให้เราเวลาเรากดสกิลต่อสู้ของนาตาชาเนี่ยมันจะสามารถล้างสถานะ debuff ของตัวละครของเราได้นะครับช่วง end game monster จะเสกสถานะ debuff ใส่เราค่อนข้างเยอะนะครับการที่เรามีล้าง debuff เนี่ยจะช่วยทำให้เราเล่นได้สบายมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่ผมแนะนำว่าให้อัพก็คือตัวของมาเซเว่นนะครับแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเออปั้นตัวของมาเซเว่นหรือเปล่านะนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆปั้นเนี่ยอีกสกิลหนึ่งที่ควรอัพก็คือตัวนี้นะครับก็คือ Purify นะครับเหมือนกับตัวนาตาชาเลยนะครับปล่อยสกิลต่อสู้แล้วล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองนะครับแต่ที่ผมบอกว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องปั้นมากเพราะว่าบางคนเนาะมีตัวของโบรเนียอยู่แล้วนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้ตัวของมาเซเว่นในการเอามาล้าง debuff เท่าไหร่ก็ตัวของโบรเนียเองมันก็ล้าง debuff ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะเพราะงั้นไอ้สกิลนี้ก็เลยบวกลบบวกลบว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นก็ได้นะครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่ผมจะค่อนข้างแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไหนก็ตามก็ควรอัพนะครับก็คือตัวของสกิล Trailblazer ธาตุไฟนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ test นี้เนาะนะครับ The Strong Defend the Weak นะครับสกิลนี้จะทำให้เมื่อ Trailblazer ปล่อยสกิลต่อสู้นะครับตัวของฝ่ายของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมันถือว่าเป็นตัวตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะครับบางสกิลของบอสที่สามารถ one shot ตัวละครของเราให้ตายไปได้เลยเนี่ยถ้าเรากดสกิลนี้หรือว่ามีมี test นี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้ตัวละครเหล่านั้นไม่ตายแล้วเราจะสามารถ heal ตัวละครนั้นกลับคืนมาแล้วก็เล่นต่อได้นะครับเพราะงั้นตรงนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Trailblazer ไฟเป็นตัวละครที่ทุกคนมีอยู่แล้วเพราะงั้นการอัพตรงนี้ไปเนี่ยไม่เสียหายแน่นอนส่วนตัวละครอื่นนะครับมันก็ต้องดูไปไปตามตัวละครเนาะว่าเออแต่ละตัวละครนั้นมีสกิลอะไรที่สำคัญในการอัพบ้างนะครับผมคงพูดไม่ได้หมดเนาะเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างเยอะมากๆเอาเป็นว่าเอาเป็นตัวละครที่เมื่อกี้ผมแนะนำให้ทำละกันก็คือไอ้หกตัวละครนั้นนะเราควรอัพอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างเซอร์วอลนะครับตัวของของเซอร์วอลเนี่ยมีสกิลหนึ่งที่เราควรอัพมากๆก็คือสกิลนี้นะครับ Rock and Roll นะครับสกิลนี้จะทำให้เมื่อเราปล่อยสกิลต่อสู้เนาะ monster มีโอกาสที่จะติดสถานะไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็อ่าอันนี้จะช่วยทำให้ damage ของเซอร์วอลนะดีขึ้นมากนะครับผมอ่าหรืออย่างตัวของแอสตานะครับมีสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างน่าอัพมากๆก็คือสกิลนี้นะครับตัวของ Ignite เนาะนะครับเมื่อแอสตาอยู่ในการต่อสู้นะครับ damage ไฟของฝ่ายตัวเองทั้งหมดนะครับรวมถึงแอสตาเองด้วยนะครับจะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับโดยปกติเวลาเราพาแอสตาไปไหนเนี่ยเรามักจะพาไปคู่กับ เอ็ม ซี ไฟอยู่แล้วนะครับเพื่อช่วยในการเบรกเกราะใช่ไหม นะครับแน่นอนว่าการอัพแค่ skill นี้ก็มีผลต่อทั้งตัว เอ็ม ซี ไฟ เอง แล้วก็ทั้งตัวของ แอสตา เองด้วย ก็ทำให้ damage ของทีมมันสูงขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวของดันเฮงนะครับมี skill หนึ่งที่ค่อนข้างน่าอัพมากๆก็คือ skill นี้นะครับผมหลังจากการปล่อยการโจมตีแล้วเนี่ยมีโอกาสคงที่นะครับผมที่จะเพิ่มความเร็วของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นะครับมันจะทำให้ดันเฮงเนี่ยได้ turn ค่อนข้างบ่อยเนาะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไป combo กับ skill ต่อสู้ของตัวเองก็คืออันนี้เนาะนะครับก็คือเออเวลาที่ดันเฮงใช้ skill ต่อสู้เนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับที่ถูกโจมตีลดความเร็วลง สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn นะครับไอ้ passive เมื่อกี้จะทำให้ดันเฮงสามารถใช้งานตัวของ skill ต่อสู้นี้ได้มากขึ้นนะครับผมก็ยืด turn ของศัตรูรัวๆเลยนั่นเองนะครับเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ควรอัพอ่ะส่วนตัวละครที่เหลือนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆปั้นตัวละครไหนแล้วนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งละกันก็คือตัวของ Seele เนาะอันนี้เพื่อนๆน่าจะมีกันเยอะอยู่แล้วนะครับก็มีหนึ่ง skill ละกันที่ทุกคนควรจะอัพนะครับนั่นก็คือ skill นี้นะครับผม skill นี้จะทำให้นะครับเมื่อตัวของ Seele ติดสถานะ buff ไม่ว่าจะเป็นจากอะไรก็ตามผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อ Seele กำจัดศัตรูได้ใช่ไหมครับ Seele จะได้ turn ฟรีใช่ไหมแล้วก็เออจะมีการ buff damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอัพ talent แค่ไหนนะครับไอตอนที่เราติดสถานะ buff ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้นะครับเอ่อตัวของ Seele นะครับ ignore ค่าความต้านทานของ monster ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำให้ Seele เนี่ยสามารถปิด damage ใส่ monster อีกตัวหนึ่งได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ควรอัพเนาะเพราะงั้นก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมวางแผนในการฟาร์มของบอสรายสัปดาห์ดีๆด้วยนะครับผมส่วนตัวละครอื่นที่ผมไม่ได้พูดนอกเหนือจากตัวละครเอ่อหกตัวนี้รวมถึงตัวของ Seele นะครับเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะมีไกด์ออกมาให้นะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันว่าแต่ละตัวละครเราควรอัพอะไรบ้างนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมกด sub ช่องผมไว้ละกันนะครับเวลาที่ผมปล่อยไกด์ตัวละครเหล่านั้นมาเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันเนาะอ่ะเรื่องต่อมาที่ต้องเตือนกันไว้ก็คือเรื่องของการถอดแยก relic เนาะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับการถอดแยก relic ก็คือการเอาตัวของ relic เนี่ยมาย่อยนะครับเพื่อทำให้เกิดเม็ดเอ่อตัวของ อี เอ็กซ์ พี นะครับอ่ะผมย่อยให้ดูแล้วกันสมมติผมเลือกอันนี้อันนี้อันนี้นี่ปุ๊บแล้วก็กดถอดแยกใช่ไหมครับอ่ะสิ่งที่เราได้มาก็จะได้เป็นผงเนาะซึ่งอันนี้เราสามารถเอาไปใช้ในการอัพ relic ของเราได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เพื่อนๆขึ้นในส่วนของเลเวลบุกเบิกสี่สิบ ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเริ่มฟาร์มของทองกันได้แล้วใช่ไหมนะครับก็จะมีหลายๆคนนะครับที่เริ่มทำการตีบวกตัวของ relic แล้วนะครับผมก็แน่นอนแหละก็ต้องมีการเอาตัวของพวกนี้นะครับมาย่อยเพื่อทำตัวของ อี เอ็กซ์ พี ไปอัพ relic สีทองของเราใช่ไหมนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะเตือนก็คือนะครับในการย่อย relic เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้เราย่อยแค่เฉพาะ สาม ดาว หรือว่า สอง ดาวเท่านั้นนะนะครับสี่ดาวหรือว่า ห้า ดาวเนี่ยส่วนตัวผมยังไม่แนะนำว่าให้เอามาใช้ในการอัพ อี เอ็กซ์ พี ของ relic ที่เราต้องการจะอัพนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าในช่วงต้นของเลเวลบุกเบิก สี่สิบ เนี่ยนะครับเรายังไม่สามารถฟาร์มของสีทองได้เยอะขนาดนั้นเนาะนะครับยกตัวอย่างเช่นใน Simulate Universe อย่างนี้เนาะเออเราสามารถฟาร์ม relic ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด อันใช่ไหมครับมันมี relic สีทองแค่อันเดียวเองนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วเราก็เลยไม่ควรเอาตัวของ relic สีทองมาใช้เป็น อี เอ็กซ์ พี ในการอัพนะครับรวมถึงตัวของสีม่วงด้วยเนาะนะครับเพราะว่า relic สีม่วงเองก็มี stat ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเนาะนะครับในบาง content ยกตัวอย่างเช่นบางทีเราอาจจะอยากไปจบในส่วนของ forgotten hall นะครับบางทีเราถ้าสมมติว่าเราเก็บในส่วนของ relic สีม่วงไว้ เราตีบวกขึ้นมาใช้ก่อนแป๊บหนึ่งได้นะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราค่อยเอามาย่อยทิ้งอีกทีหนึ่งได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าเราเก็บในส่วนของ relic สีม่วงไว้เราก็จะมีใช้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราย่อยมันทิ้งไปเนี่ยเราก็จะไม่มีใช้นั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งรอของทองออกอย่างเดียวเลยกว่าจะ ไอ ดี ของเราจะโตเนี่ยมันก็จะช้าไปนิดนึงนะครับเพราะงั้นส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เราเก็บสีทองแล้วก็สีม่วงเอาไว้เนาะนะครับย่อยแค่เฉพาะในส่วนของที่เป็นสีฟ้าหรือว่าสีเขียวเนี่ยจริงๆมันก็เพียงพอใช้งานมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสีทองเนี่ยยิ่งไม่ควรเอามาทำการย่อยเลยเนาะนะครับเพราะว่าตัวของตัวของ relic สีทองเนี่ยนะครับมันจะ drop สมุดเล่มนี้ให้เรานะครับแล้วสมุดเล่มนี้เอามาใช้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกัน สมุดที่เราได้จากการถอดแยกเอ่อตัว relic ที่เป็นสีทองเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ต่อได้ผ่านไอตัวเครื่องสารพัดประโยชน์อันนี้นะครับผมอ่ะพอเพื่อนๆเปิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็กดไปในส่วนของ relic เนาะนะครับมันก็จะมีขึ้นแยกส่วนให้ใช่ไหมครับส่วนศีรษะส่วนมือส่วนเท้า หรือว่าส่วนลำตัวอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าไอ้สมุดสีมันจะใช้ตัวของสมุดสีทองอันนี้อยู่นะครับอ่าแล้วก็มันก็จะมีขอ requirement อีกอันนึงก็คือตัวของ self modeling resin อันนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถหาได้นะครับจากการเล่นตัวของ บี พี นะครับแล้วมันแจกฟรีด้วยนะทุกคนไม่จำเป็นว่าต้องซื้อ บี พี นะครับมันแจกฟรีเป็นของของเอ่อของฟรีเลยเนาะอันเนี้ยนะครับอย่างเช่นตอนเลเวลสี่สิบเนี่ยมันก็จะได้มาอันนึงนะครับก็เนี่ยถ้าเพื่อนๆเก็บในส่วนนี้ไว้นะครับก็จะสามารถเอามาใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ได้ แล้วไอ้ตรงนี้มันมันดียังไงนะครับจะเห็นว่านะครับพอเราเอาตัวของสมุดสีทองที่ได้จากการย่อย relic สีทองเรียบร้อยแล้วเนี่ยรวมถึงตัวของเอ่อ self modeling resin นะครับที่ได้จากตัวของ บี พี เอามาใช้งานร่วมกันแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถเลือกออฟหลักนะครับที่เราต้องการได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น เรากำลังขาดเสื้อที่มีค่า main stat เป็นค่า critical rate อยู่นะครับเราสามารถกดประสานเองตรงนี้แล้วก็ติ๊ก critical rate ได้เลยนะครับผมมันก็จะทำให้เราได้เสื้อที่เป็นค่า critical rate มาให้กับเราเลยเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งสุ่มกาชาจากการฟาร์ม relic ตรงนั้นเลยนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมก็เลยแนะนำว่าไอของที่เป็น relic สีทองเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาย่อยนะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้เยอะๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เอามาโยนเข้าเครื่องนี้แล้วก็เลือกออฟที่เราต้องการจริงๆไปใช้งานเนาะอ่ะคำถามต่อมานะครับผมเป็นคำถามที่ผมเจอในไลฟ์ค่อนข้างบ่อยมากๆเนาะนะครับก็เลยเอามาพูดต่อในคลิปนี้เลยละกันนะครับก็คือนะครับพอตอนนี้นะครับตอนที่เราปลด เอ อาร์ สี่สิบ แล้วเนี่ยมันก็ปลดล็อกตัวของของทองให้เราฟาร์มเรียบร้อยแล้วใช่ปะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Simulate Universe หรือว่าตัวของ Cavern of Corruption ที่เป็นการฟาร์มตัวของ Relic ใช่ไหมเราก็ได้ของทองมาเรียบร้อยแล้วคำถามคือแล้วไอตัวของขวด Fuel อันเนี้ยเราสามารถเอามาใช้งานได้ยังนะครับคำตอบก็คือแล้วแต่วัตถุประสงค์ของเราเนาะนะครับเอาจริงๆแล้วขวด Fuel เนี้ยมีหลายวัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับอันดับแรกก็คือถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเร่งเลเวลของเราเนาะอยากเข้าสู่คอนเทนต์ end game ไวๆนะครับอยากได้เลเวลบุกเบิกไวๆเพื่อที่ว่าเราจะได้ปลดล็อกคอนเทนต์เล่นเยอะๆนะครับก็ขวด Fuel นี้ก็คุ้มค่าที่จะเอามาในการปั่นเลเวลของเราเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้รีบเนาะสามารถแบบว่ารอได้ ขอแค่ว่าไอ้ขวด Fuel เนี้ยเราเก็บไว้ใช้ตอนที่ว่ามันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งในกรณีแบบนี้นะส่วนตัวผมผมจะยังไม่แนะนำให้เอาตัวของขวด Fuel มาฟาร์มเนาะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะปลดล็อกของทองให้เราฟาร์มแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเอาขวด Fuel มาฟาร์มของเหล่านี้เนี่ยของที่เราได้จะยังไม่ได้เป็นของที่ดีที่สุดอ่ะผมยกตัวอย่างให้ฟังเนาะมาดูในส่วนของ Simulate Universe ละกันนะครับมาดูในส่วนของโลกที่สามละกันเนาะนะครับเพื่อนๆจะเห็นทางด้านซ้ายมือเนาะว่ามันจะมีหลายเลเวลระดับความยากด้วยกันนะครับโอเคแหละตอนนี้เพื่อนๆอาจจะปลดจนถึงระดับความยากเลเวลสองแล้วใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ มันปลดล็อกของทองให้เราฟาร์มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆลองดูในระดับความยากที่มากกว่านั้นดูนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลกระดับสามนะครับระดับสี่หรือว่าระดับห้านะครับอ่ะลองดูที่ระดับสองอีกรอบนึงเนาะสิ่งที่เราได้เนี่ยจะได้เป็นของทองนะครับของม่วงของฟ้าใช่ไหมครับแต่พอมาดูที่ระดับห้านะทุกคนนะครับจะเห็นว่าของที่เราได้เนี่ยมันจะไม่มีของฟ้าแล้ว สิ่งที่เราได้ไปเลยเนี่ยมันจะมีแค่ของทองแล้วก็ของม่วงเท่านั้นนะครับหรือก็คือนะครับถ้าเราเอาตัวของ Fuel มาใช้ในการรีเรซินเพื่อฟาร์มตัวของเอ่อเครื่องประดับนะครับในจาก Simulate Universe ตอนที่เราเข้าสู่ระดับความยากระดับห้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยของที่เราได้จะเป็นของที่ rare ที่สุดเท่าที่เกมมันจะให้เราได้แล้วนะครับซึ่งจุดตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่คุ้มทุนที่สุดในการเอา Fuel มาผลาญเนาะแต่ก็ยังอย่าลืมเนาะนะครับว่าแต่ละคนมีวัตถุประสงค์ในการใช้ขวด Fuel ไม่เหมือนกันนะครับอย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็น content creator นะครับเพราะงั้นผมจะต้องพยายามเร่งคอนเทนต์ของเกมให้ได้ไวเพื่อที่ว่าจะได้เอาข้อมูลต่างๆมาฝากเพื่อนๆกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นในส่วนของขวด Fuel นั้นเนี่ยผมก็จะใช้ในการรีเรซินณตอนนี้เลยเพื่อเอาเลเวล rank บุกเบิกนะครับเพื่อเก็บคอนเทนต์มาฝากเพื่อนๆกันนะครับเพราะงั้นแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆจะเอาขวด Fuel ไปไว้ใช้ทำอะไรอ่าเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะเตือนทุกคนก็คือเรื่องของการเลือก dungeon ในการฟาร์ม relic ให้คุ้มค่านะครับผมแต่แน่นอนนะอย่าลืมนะครับว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆไปอัพในส่วนของเลเวลนะครับรวมถึงตัวของเลเวล relic ด้วยให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะมาโฟกัสในส่วนนี้เนาะนะครับอ่าซึ่งถ้าเพื่อนๆอัพในส่วนนั้นแล้วอ้าวเราลองมาดูกันว่ามี dungeon ไหนที่ผมแนะนำให้ว่าให้ฟาร์มบ้างอ่าโดยภาพรวมแล้วเอาจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการ manage ทรัพยากรส่วนตัวใน ไอ ดี ของทุกคนเนาะนะครับใครกำลังปั้นตัวละครไหนอยู่ซึ่งเป็นธาตุอะไรแล้วก็ควรจะเลือก relic ให้มันตรงธาตุกับตัวละครที่เรากำลังจะปั้นเนาะแต่ว่ามันจะมีบางดันนะครับที่มีความคุ้มค่ามากกว่าดันอื่นเนาะเพราะว่ามันมีหลายตัวละครที่สามารถใช้งานได้มากกว่านะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูกันแล้วกันว่ามีดันไหนบ้างนะครับดันแรกที่ผมค่อนข้างแนะนำก็จะเป็นดันนี้นะครับเส้นทางแห่งการรอนแรมเนาะนะครับดันนี้เนี่ยจะได้อยู่สองอย่างนะครับเซตแรกจะเป็นตัวของเซต heal เนาะอ่ะเซตนี้เนี่ยยังไงซะตัวละคร support เราได้ใช้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าใครจะปั้นนาราชาไบลู่อะไรเงี้ยนะครับยังไงซะเราต้องได้หยิบมาใช้งานอยู่แล้วเพราะงั้นก็เลยคุ้มค่าในการฟาร์มมากๆเนาะแล้วก็เซตนี้เนี่ยมันมาคู่กับไอเซตนี้ด้วยนะครับก็คือเซต เอ ที เค เนาะไอเซตนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วมันอาจจะไม่ใช่เซตที่ดีที่สุดสำหรับทุกตัวละครแต่ว่าทุกตัวละครที่ scaling ตาม เอ ที เค มันสามารถหยิบไปใช้งานได้นะครับนั่นหมายความว่านะครับถ้าเราฟาร์ม dungeon นี้นะครับแล้วเราได้ของทั้งตัวของเซต heal รวมถึงตัวของเซตเอ่อที่เป็นเซตโจมตีเนี่ยนะครับเราจะมีตัวละครที่สามารถใช้งานได้เยอะมากๆเนาะหนึ่งก็คือตัวละคร support จะมีของใช้แน่ๆแล้วก็สองก็คือตัวละคร เอ ที เค ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามธาตุไหนก็ตามควอนตัม กายภาพเนาะหรือว่าไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามจะสามารถหยิบเซตนี้ไปใช้งานได้เหมือนกันเพราะงั้นฟาร์มดันนี้ดันเดียวเนี่ยทุกตัวละครเราสามารถหยิบไปใช้งานได้หมดเลย อีก dungeon หนึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็น dungeon นี้นะครับเส้นทางแห่งเพลงสดุดีเนาะนะครับ dungeon นี้เนี่ยอาจจะมีตัวละครที่ใช้ลงมาน้อยหน่อยนะครับแต่ว่ายังไงซะมันก็มีของที่ตัวละคร support สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับก็คือเซตนี้นะครับ Knight of Purity Palace นะครับเซตนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ค่า Defense ของตัวละครเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มปริมาณโล่ที่เพิ่มสวมใส่มอบให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็เซตนี้นะครับตัวของมาเซเว่นตัวของเจอพาดตัวละครสร้างโล่ต่างๆรวมถึงตัวของ เอ่อ Trailblazer ธาตุไฟก็สามารถหยิบไปใช้งานได้ ตัวละคร support หลายๆตัวที่สร้างโล่เนี่ยก็หยิบไปใช้งานได้หมดเลย แล้วก็มันมาคู่กับตัวของเซตไฟฟ้าด้วยอ่ะตัวละครที่ใช้มันอาจจะน้อยลงไปหน่อย แต่ว่าเป็นตัวละครหลักที่ผมแนะนำให้ปั้นนะครับก็คือตัวของเซอร์วอลนั่นเองนะครับเซอร์วอลเนี่ยยังไงซะเราได้ใช้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์แบบไหน monster ที่แพ้ไฟฟ้าส่วนใหญ่แล้วเซอร์วอลก็ปราบได้หมดเลยนะครับเพราะงั้นก็เลยเป็นอีกหนึ่งเซตที่ผมค่อนข้างแนะนำแล้วก็มีอีก dungeon หนึ่งที่ผมค่อนข้างแนะนำเหมือนกันก็คือตัวของ dungeon เส้นทางที่โผทยานนะครับ dungeon นี้นะครับจะให้เซตกายภาพมา ซึ่งแน่นอนตัวละคร Trailblazer กายภาพของเราก็สามารถหยิบไปใช้งานได้ รวมถึงตัวของฉูฉางเองด้วยนะครับแต่ว่าที่ไฮไลท์เลยก็คือมันมาคู่กับเซตนี้ครับก็คือเซต Thief of Shooting Meteor นะครับเซตนี้เนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัวละครเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็หลังจากที่ตัวละครของเราเนี่ยเบรกเกราะของศัตรูนะครับก็จะมีการฟื้นฟูพลังงานให้ตัวเองอีกด้วยนะครับซึ่งอันนี้ดีมากๆเนาะโดยภาพรวมแล้วทุกคนอาจจะนึกไม่ออกว่ามันสามารถเอาไปใช้กับใครได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้กับทุกคนเลย แล้วแต่สถานการณ์เนาะนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเซอร์วอลที่เมื่อกี้ผมบอกว่าสามารถใช้เซตนี้ได้นะครับจริงๆแล้วเซอร์วอลก็สามารถใช้งานเซตนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งอาจจะดีกว่าการใช้งานเซตไฟฟ้าด้วยในหลายๆกรณีนะครับยกตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์ที่เซอร์วอลไปเจอกับมอนหมู่ที่แพ้ไฟฟ้าเยอะๆนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าไอ้ค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ยก็คือนะครับเวลาที่ตัวตัวละครตัวไหนเนี่ยที่มีค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างสูงๆนะครับเป็นคนที่ปิดเกราะหรือว่าเป็นคนที่ทำให้ไอ้หลอดสีขาวเนี่ยหมดนะครับตัวละครตัวนั้นจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มนะครับจากการระเบิดเกราะตัวนั้นนะครับซึ่งมันจะแรงตามค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างตรงนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเซอร์วอลนะครับใส่เซตนี้แล้วไปเจอ monster ที่อยู่ในสถานการณ์มอนหมู่นะครับเซอร์วอลสามารถเบรกเกราะ monster ทุกตัวได้พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับ damage ที่ได้เนี่ยถือว่ามหาศาลมากๆนะครับซึ่งอาจจะแรงกว่าการใช้เซตไฟฟ้าที่เพิ่ม damage แค่อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วเซตนี้ถือว่าน่าใช้มากๆนะครับหรือว่าอาจจะไปใช้กับตัวละครที่ปิดเกราะเก่งๆ ยกตัวอย่างเช่นตัวของแอสตาก็ได้นะครับแอสตาอย่างที่เราคุยกันหลายๆรอบแล้วว่าตัวละครเนี้ยเวลาที่ไปเจอมอนเดี่ยวนะครับผมแอสตามันสามารถเบรกเกราะ monster ที่แพ้ไฟได้ดีมากๆนะครับถ้าเราใส่สิ่งนี้ให้แอสตานะครับจากเดิมที่แอสตาเป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้มี damage อะไรมากมายนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แอสตาเป็นตัวละครที่ปิดเกราะนะครับ damage แอสตาจะพุ่งทะยานขึ้นไปเลยนะครับก็กลายเป็นว่าแอสตาเอง buff เพื่อนร่วมทีมก็ได้ แล้วก็ยังมี damage ส่วนตัวอีกด้วย เพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซตที่สามารถใช้งานได้ดีในหลายสถานการณ์เลยทีเดียว อ่าและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะนะครับยังไงซะนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องผมไว้ด้วยกันนะครับจะได้ไม่พลาดไกด์ Honkai Star Rail ดีๆแบบนี้กันเนาะอ่าแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม OverTopup ด้วยนะร้านนี้รับเติมเกมถูกมากเลยบางแพ็คเนี่ยลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากในเกมเลยทีเดียวแถมมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี password เลยด้วยเพราะงั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงผ่านทางไลน์แล้วก็แฟนเพจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ